พวกแกฉันมีอะไรอยากบอกนายอย่างหนึ่งนะ นี่นะ มันวางได้ มันวางได้คือเพิ่งสุ่มมาเมื่อกี้ จะให้ดูอะไร แต่มีแค่อันเดียวครับ แล้วสุ่มได้ครับ ทำยังไงดีครับ ง่ายๆ นะครับ ดูนะครับ ผมจะเอาไปทำอะไร แต่ก่อนอื่น ผมขอเปลี่ยนของก่อนนะครับ จะวิ่งเร็วขึ้น นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ อ้าว ผมล้มตายไปแล้ว ขอบคุณนะครับ อันนี้คืออยากรู้เฉยๆ นะว่าทำได้หรือเปล่า ไม่ได้ โอเค หนึ่ง สอง น้ำใส ขอทิ้งไง เพราะว่ามันมีอยู่แล้วไง แต่ก็รู้สึกเสียดายอยู่นะ คือแบบ ก็รู้สึกว่าแบบคนเสียดายของมากเลย แล้วก็มีข่าวดีมาบอกก็คือตอนนี้ผมทำเผ่าเฮียบอกได้แล้วเด้อ ไม่เชื่อ เราสามารถดูเผ่าตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้ค่าพลัง นี่ นี่คือเผ่านะ มันจะมีเขียนบอกเผ่าอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือผมใช้เผ่าเฮียบอก ไม่เชื่อลองดูดิ เห็นปะ โอเค แล้วก็จบที่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับ